วันนี้มาชวนชิม ข้าวราดนะคะจานเดียวนะคะข้าวราดอาหารจานเดียวโรยด้วยพริกป่นกับพริกขี้หนูพร้อมด้วยขนมหวานนะคะข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนะคะใส่ถั่วดำนี่นะคะ ที่เห็นนี่นะคะข้าวต้มมัด นี่นะคะ นี่ข้าวจานเดียวข้าวจานเดียวนะคะโรยด้วย พริกสดและก็พริกป่นนะคะ โรยด้วยต้มจืดค่ะมีแตงกวาด้วยนะคะข้าวราด ข้าวราดจานเดียวต้มจืดโรยพริกนะคะแซ่บๆไปเลยค่ะเอามาชวนชิมชวนกินกันนะคะให้ ให้อร่อยไปเลยนะคะเดี๋ยวเราก็คลุกนี่นี่เราจะโรยนะคะพริกป่นนะคะลงไปหนึ่งจานใหญ่จะกินหมดไหมเนี่ย นะคะ มีพริกป่นนะคะโรยด้วยพริกป่นแล้วก็พร้อมแตงกวาไว้แก้มนะคะมีขนมด้วยนะคะ อืมอร่อยค่ะ ตักด้วยนี่นะคะ พริกแซ่บๆเลยจ้ะนี่ค่ะพริกแซ่บ ใส่ไป อืม แตงกวาไว้แก้มค่ะนี่ค่ะ อร่อยมาก เมนูแนะนำของเรานะคะข้าวราดต้มจืดนะคะโรยด้วยพริก สดกับพริกขี้พริกป่นนะคะแซ่บๆมากพร้อมด้วยขนมข้าวต้มมัด ถั่วนะคะอืม มากันได้เลยค่ะคำนี้นะคะ ตักนี่แหละค่ะ อร่อยนะคะมีผักพริกโรยจานเดียวกินก็อิ่มแล้วสบายๆง่ายๆไม่ต้องยกยกหลายอย่าง อืม อร่อยมากเลยนะคะมากินได้เลยจ้า อืม อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะคลุก มากินกันให้หมดจานนี้นะคะเดี๋ยวก็พร้อมด้วยข้าวต้มมัดนี่ค่ะมีถั่วด้วย คือเมนูแนะนำของเรานะคะอาหารจานอาหารราดข้าวจานเดียวนะคะ อาหารราดข้าวจานเดียวนะคะทำให้อร่อยและอิ่มท้องด้วยนะจ๊ะ ค่ะอิ่มเลยจ้ะ นี่ค่ะจานเดียวของเรานะคะ อ่า คลุกกับพริกนะคะ ค่ะก็ มาชิมมันได้เลยนะคะอาหารจานเดียวของเรานะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอไปกินข้าวก่อนนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปแนะนำนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า